พระนครศรีอยุธยาก็ยังน่าเป็นห่วงนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งเราจะพาท่านผู้ชมไปติดตามสถานการณ์ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยปล่อยน้ำท้ายเขื่อนเพิ่มขึ้นนะคะขณะที่ประชาชนบริเวณริมแม่น้ำเองต่างก็เร่งอพยพของขึ้นที่สูงรับมือกับน้ำท่วมที่เพิ่มสูงขึ้นตอนนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณสุภาวดีเนียมทองผู้สื่อข่าว NBT กาญจนบุรีอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะมาติดตามสถานการณ์น้ำที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะซึ่งขณะนี้นะคะระดับน้ำในพื้นที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะทางอำเภอและจังหวัดนะคะได้มีการเตือนประชาชนค่ะเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ฝนที่ตกต่อเนื่องในขณะนี้นะคะทำให้มีมวลน้ำเป็นจำนวนมากในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบวกกับเตรียมรับน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาซึ่งคาดว่ามวลน้ำจะถึงอยุธยาอีกสองวันนี้ค่ะซึ่งในวันนี้เองนะคะเขื่อนเจ้าพระยามีการระบายน้ำอยู่ที่ สองพันหกร้อยสามสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรขณะที่ปริมาณฝนที่ตกในพื้นที่ต่อเนื่องทำให้มีน้ำเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและท่วมทุ่งในพื้นที่รับน้ำพื้นที่อำเภอผักไห่เสนาและอำเภอบางบานโดยจังหวัดนะคะมีการแจ้งเตือนประชาชนก่อนหน้านี้ให้เก็บของขึ้นที่สูงและเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อเตรียมรับปริมาณน้ำที่จะเพิ่มขึ้นซึ่งตั้งแต่เดือนกันยายนนะคะเขื่อนเจ้าพระยามีการระบายน้ำในเขื่อนเจ้าพระยาอย่างต่อเนื่องโดยผู้อำนวยการโครงการชลประทานพระนครศรีอยุธยายืนยันว่าน้ำปีนี้ไม่ต่างจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับปริมาณน้ำที่ระบายท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยก็ยังน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยก็ยังระบายน้ำอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สองพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีถึง สองพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็ยัง ยังไม่น่าเป็นห่วงนะครับก็ลงลงพื้นที่นะครับสอบถามจากชาวบ้านถ้า ปริมาณน้ำนะฮะ เทียบเท่ากับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ชาวบ้านก็ยังยังรับได้นะครับอยู่ในเกณฑ์ไม่ได้ท่วมมากนะครับ
สำหรับในพื้นที่บ้านบางหลวงเอียงหมู่ที่สามตำบลบางหลวงอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่อยู่ติดแม่น้ำน้อยรับน้ำจากท้ายเขื่อนเจ้าพระยาชาวบ้านได้มีการอพยพหนีน้ำค่ะโดยมีการกางเต็นท์เพื่อนำทรัพย์สินบางส่วนมาไว้ที่ริมทางชาวบ้านยังพักอาศัยอยู่ในครัวเรือนค่ะเนื่องจากที่นี่ส่วนใหญ่บ้านเรือนจะเป็นบ้านยกพื้นนะคะโดยมีการใช้เรือเป็นพาหนะในการเดินทางเข้าออกบ้านค่ะ
น้ำขึ้นแต่วันที่ยี่สิบแล้วว่าแล้วมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆมาเรื่อยป่าเนี่ย อืมขึ้นเยอะเขาเตือนก่อนว่ามีน้ำระวังน้ำจะมาแล้วก็เตือนจ้ะเตือนก่อนจ้ะ ขนของย้ายขึ้นข้างบนสูงจ้ะ โอ้โหลำบากมากเลยจ้ะ ผักหญ้าตายหมดไม่มีอะไรจะกินแล้ว ผักหญ้าตายไม่มีอะไรจะกินแล้วเนี่ย ท่วมหมดผักหญ้าปลูกไว้ก็ไม่มีเหลือกล้วยเอ่ยผลพากะเพราอะไร ปลูกไว้ก็ตายหมดน้ำท่วมตายหมดแล้วจ้ะ
เช่นเดียวกับอีกหลายหมู่บ้านนะคะที่อำเภอบางบาลค่ะประชาชนต่างเร่งเก็บข้าวของขึ้นที่สูงเตรียมรับปริมาณน้ำที่จะเพิ่มขึ้นค่ะ ค่ะซึ่งทางจังหวัดและทางอำเภอนะคะมีการเตือนประชาชนอย่างสม่ำเสมอเลยนะคะช่วงนี้ค่ะให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกับมวลน้ำที่จะเพิ่มขึ้นค่ะ